คราวนี้เรามาเริ่มที่ lab สิบสาม นะครับ ตอนนี้เราจะเป็น lab สิบสี่ นะครับ เราจะเป็น lab สิบสี่ นะครับ ก็สามารถดูออนไลน์ได้เหมือนเดิมนะครับ ไปที่โปรเจกต์ครับ เลือก Save as Save Project as ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ lab สิบสาม นะครับ เราจะทำ lab สิบสี่ นะครับ Save Project as ครับ แล้วก็เปลี่ยน lab สิบสาม ตัวนี้เป็น lab สิบสี่ นะครับ โอเคครับ แล้วก็กดโอเคครับ ปียังเป็น หกสิบเจ็ด นะครับ เพราะเราเข้าปี หกสิบเจ็ด นะครับ เอาละครับ ตอนนี้เราเห็นแล้วนะครับว่าตัวนี้ของเราเป็นระบบล็อกอินแบบนี้นะครับ ครูอยากได้ตัว label เอาไว้สำหรับแสดงข้อมูลตอนเรากดล็อกอิน แต่ยังไม่ให้ไปนะ ยังไม่ไปหน้าต่อไปนะครับ เป็นการแสดงข้อมูลในการล็อกอินก่อนนะครับ ครูก็จะลาก label เพิ่มครับ ลาก label โอ้ ขออภัยครับ กลับมาที่ทำ property ก่อนครับทำ property project property ครับ แล้วก็เปลี่ยนตัวนี้เป็น application name เปลี่ยนเป็น สิบสี่ ครับ แล้วก็เปลี่ยน publishing ครับ เป็นเวอร์ชันสิบสี่ ครับ แล้วก็ สิบสี่จุดศูนย์ ครับ close ครับ จากนั้นครับ <coughs> ครูก็มาหา label ครับ label อยู่ซ้ายมือนี่ครับ ลาก label มาไว้ข้างล่างล็อกอินนะครับ เพราะว่าตอนนี้ครูจะให้กดล็อกอินแล้วแสดงข้อความว่ามีการล็อกอินผ่านตรงนี้นะครับ แต่ตรงนี้ซ่อนไว้ก่อนนะครับ เอาไว้ debug ในการทำงานนะครับ ครูก็จะคลิกที่ label สาม แล้วก็เลื่อนด้านขวาครับ มาตรง text for label สิบสาม label สาม ลบทิ้งครับ ให้มันเป็นว่างๆ ฟึบจะหายไปครับแบบนี้ ลบ text ด้านขวามือตรงนี้ครับ นี่ text ด้านขวามือตรงนี้ คลิก label สาม label สาม ยังอยู่นะครับ แต่ใน text ด้านขวามือตัวนี้จะหายไปนะครับ เอาละครับ ไปต่อครับ เริ่มกันที่ล็อกอีตัว connection อยู่ไหนเอ่ย connection connectivity นะครับ connectivity ตรงนี้นะครับ กดคลิกเข้าไปครับ แล้วเลื่อนลงมาข้างล่างครับ จะเป็นเว็บครับ จะเป็นเว็บ connectivity เป็นเว็บลากลงมาครับ วางปุ๊บ ก็จะขึ้นเว็บแบบนี้ ตัวนี้มันจะทำให้ตัวโปรเจกต์ของเรานะครับ ตัวนี้สามารถ connect กับตัวข้อมูลภายนอกได้นะครับ เราจะให้มันสามารถ connect กับข้อมูลภายนอกได้นะครับ เอาละครับ ต่อไปครับ ไปเช็คต่อฮะก็ครูจะไปคลิกที่บล็อกครับ บล็อกครับ จากนั้นครับ ครูก็จะเลือกเว็บก่อน อ่าโทษทีเอาต้อง login ก่อนสิ ปุ่ม login ปุ่มไหน button หนึ่งอ่า เมื่อ button หนึ่งคลิกนะครับ เรียก variable มาหนึ่งตัว initialize name ตัวนี้ครูเปลี่ยนเป็นอ่าครูเปลี่ยนเป็นอะไรดีนะ data login data login ตัว D เล็กดีกว่าเมื่อกดปุ่ม login ปุ๊บ เกิดอะไรขึ้น เมื่อกดปุ่ม login เลือกเป็น variable ก่อน set variable data login แล้วก็เลือกเว็บครับปึ๊บ เป็น call web call web json decode call web json decode call web json decode ทำไมครูมีความรู้สึกว่าครูจำผิดวะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็ error ต่อไปครับ จากนั้นครูก็จะเลือก text ครับ เอามาใส่ text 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 เป็น join text join join text ตัวนี้ครับ ครูเอา text มาใส่อีกครับ ตัวนี้ครูขออนุญาตให้นักเรียนอาอาจจะต้องพิมพ์นิดนึงนะครับ เดี๋ยวครูเขาเรียกว่าอะไรอาจจะต้องกดรีมาดูนิดนึงนะครับ แต่ครูจะพิมพ์ให้ตรงนี้แหละ จะใช้ สอง ตัวนี้นะครับนักเรียน ตัวนี้ก่อนนะครับ http s colon นะครับ mew dot kkw info dot com slash json slash login php อะไรเอ่ย u เท่ากับ แล้วมันจะมี and เอ่อ and p เท่ากับครับ and p เท่ากับ โอเคนะครับ มันจะมี สอง ตัวนี้แต่พิมพ์ทีละตัว เอาตัวแรกก่อน เอาตัวแรกก่อนนะครับ ใครไม่ทันนะครับ ไปกด pause เอาดูในคลิปนะครับ กด pause ดูเอาในคลิปนะครับ อ่า เอามาใส่ตรงนี้ครับ Ctrl V ปั๊บ หรือจะพิมพ์ใส่ให้กันใน Classroom เลยก็ได้ครับ ไม่ไม่ว่ากัน จะได้พิมพ์ไม่ยาก จากนั้นตรงนี้ครับ ตรงนี้ครูก็จะลาก text มาใส่ครับ text box หนึ่งครับ ครูก็จะเลือก text box อ่า ไม่รู้จะเอาอะไรมันเยอะเหลือเกิน เลือกเอา text box enable มาใส่ก่อนแล้วค่อยเปลี่ยน เปลี่ยนเป็น text เฉยๆอ่า เปลี่ยนเป็น text เฉยๆ text box หนึ่งต่อมา password ครับ จะเอามาใส่ข้างล่างใส่ไม่ได้ครับ ต้องบวกตัวนี้ก่อน กดเฟืองตัวนี้ ลากใส่สองทีหนึ่ง สอง กดยุบลงไป ตัวแรกที่ต้องมาใส่ก่อนนะครับ text เอาข้อความนี้มาใส่ ใส่ and p and p เท่ากับครับ and p เท่ากับ and u อะไรเอ่ย u เท่ากับ and p เท่ากับ จากนั้นครู duplicate ตัวนี้ครับ ครูขี้เกียจหามาใหม่ แล้วมาใส่ปุ๊บ แล้วเปลี่ยนเป็น อ้าว ไม่ได้ ต้อง delete ทิ้งครับ นึกว่าจะ duplicate ได้ เป็นคนละประเภทกันครับ password text ครับ ก็ดึงออกมา password text วาง แล้วเปลี่ยนเป็น text เหมือนกัน ตัวนี้จะเป็นลักษณะของการที่จะดึงข้อมูลที่เราล็อกอินแต่โทษกลับไปหน้านี้นะครับ ล็อกอินจากตัวช่องนี้กับช่องนี้นะครับ แล้วกดล็อกอินนะครับ แล้วเราก็จะได้ข้อมูลตรงนี้ลงมานะครับ พอได้ข้อมูลมาเราก็จะมา call มันครับ call มันก็คืออ่าน อ่านค่าปุ๊บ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 ใส่ อ่า ต่อจากนั้นครับเราก็จะมาเลือก เมื่อข้อความนี้ถูกเรียกใช้งาน เมื่อการทำงานแบบนี้ถูกเรียกใช้งานปุ๊บ เราก็จะทำการ คุณเลือกจากไหนเว็บครับเว็บครับขออภัยเว็บครับแล้วก็เลือกตัวแรก when got text ครับตัวที่สองครับ when got text ลากลงมา จากนั้นเราก็จะมา เลือก label ตัวที่สามครับตัวที่เราจะมาแสดง set ครับ set อะไร set text ครับ set เอาตัวอะไรใส่เอา global ใส่ครับ data login โอเคนะครับ data login คราวนี้นักเรียนลอง build ครับ build แล้ว run ดู build แล้ว run สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ จะนักเรียนเวลานักเรียนล็อกอินด้วย username ของนักเรียนที่ถูกต้อง มันจะขึ้น username อ่ามันจะขึ้นเขาล็อกอินหนึ่ง แต่ถ้านักเรียนล็อกอินผิดมันจะขึ้นเขาล็อกอินศูนย์ ศูนย์กับหนึ่งครับถ้าล็อกอินถูกเป็นหนึ่งล็อกอินผิดเป็นศูนย์ ลองดูนะครับสำหรับแลบตรงนี้นะครับเอาละครับระหว่างนี้นะครับครูปล่อยให้นักเรียนทำนะครับตามนี้ดูก่อนนะครับเอาแค่ล็อกอินได้ไม่ได้แบบนี้ก่อนดูก่อนแล้วจะไป step ต่อไปก็คือล็อกอินแล้วจะเด้งไปหน้าต่อไปยังไงนะครับโอเคครับ